เอาเอาหมูลง ว้าว ได้ยินเสียงบ่จ้าได้ยินเสียงบ่มักแล้วแม่แพ้วก็มักแล้วค่ะ มักละ หมูนี่มักละ ซ้ำซาหมอมันห่อนใส่เบิดเลย อันข้อหมูย่างครึ่งกิโล จ้า อืม สุดยอดอีหลี แซ่บ เดี๋ยวนะ มันขาดคำ เฮาหิว อืม อ่อมข้างในไก่ แซ่บ อืม ใส่เห็ดเข็มทองพร้อมมักเห็ดเข็มทอง เฮ็ดยังนึงก็ใส่ได้ได้จะให้มัก อืม ดอกกระหล่ำก็หวาน อืมหอมถั่วดิน เอาถั่วลิสงใส่หอมมาก หอมหอมถั่ว หอมถั่ว แซ่บ มักแนวใดก็ใส่ไปโลดพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปตามกติกาอีหยังมากมาย มักสไตล์เฮานี่แหละ มักไข่ใส่ไข่ มักหมูใส่หมู มักไก่ใส่ไก่ มักเนื้อใส่เนื้อแค่นั้นล่ะ เด้ ไข่เฮาน่ะ ทาทาก่อนเด้อจ้าได้มาบ่ได้มาอีหยังจังใดก็สิมาแจ้งสู่พี่น้องฟัง กินฮ้อนๆ เป็นจานก็ได้เป็นถ้วยก็ได้ เป็นหม้อเป็นกระทะได้เบิด ใช่ไหมมันดี อืม พี่น้องเอ้ย หิวแฮง คักบ่บัดเนี่ย บ่ปากบ่เว้า ซัดเอาซัดเอา อิ่มสันตัววันนี้น่ะพะโล้อะไรใส่หลายๆแล้วกินบ่เบิด ตำซั่วใส่อีกระปู อีกระปู ปานนี้เราเอามาฝาก อืม อืม โอ้ข้าวเหนียวมาจ้ำได้เนาะ อืม อืม ตำซั่วใส่อีกระปู อืม อืม หม้อเดือดแล้วเอาไข่ลง ใส่ไข่จักสองหน่วย มาม่าสิเอาห่อเดียวพอเด้อ เพราะว่าเอาใส่หลายๆแล้วมันจะกินบ่เบิด อืม ผักเขาเยอะแยะ ผักสลัด ผักสลัดกรอบกรอบแซ่บแซ่บ บ่ขมกรอบแซ่บ อืม แจ่วบักเขือเขือ พูดแล้วบ่เคยเห็นบ่เคยกิน บ่เคยเห็นลองมึง สุดยอด มันจะออก ออกส้ม บักเขือเขือมันมีรสส้ม ตำใส่บักหุ่งสุดยอด มันมีรสส้ม มาถือกับความเค็มของโตปลาแดก เข้ากัน ลวกผัก ปิ้งปลาทู แจ่วบักเขือเขือ สุดยอด อือ อืม หยอดลงไป อือหือซิมมึงกันเด้อ เฮ้ยอีปูซีโต อือ เป็นจังไดบัดเนี่ย น้ำลายแตกน้ำลายแตนบ่ น้ำ โอ้ก็ทรงฟ้าวเถอะบุหิว มายามใดก็หิว เฮ็ดจังไดก็หิว โอ้ย อืม อืม